สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาปั้นพญานาคกัน ซึ่งก่อนอื่นเราก็ ผสมปูนก่อนนะครับ ซึ่งปูนนี้ก็เป็น ปูนปั้นสำเร็จนะครับ ซึ่งปูนนี้ก็เป็นยี่ห้อ TPI นะครับ วันนี้จะพามาทำเขี้ยวนะครับ จะพามาติดเขี้ยวพญานาค ซึ่งการติดเขี้ยวนี้จะทำยังไงก็มาดูกันครับ นี่ก็เป็นเขี้ยวที่เราปั้นไว้นะครับ ปั้นไว้แต่เมื่อวาน ปั้นให้แห้งก่อนนะครับ นี่ก็เป็นปูนปั้นนะครับ ก็เตรียมไว้ ซึ่งเขี้ยวนี้เราก็ ปั้นเองนะครับ เราต้องปั้น ไว้ให้แข็งก่อนนะครับ นี่ครับ ซึ่งเราก็ นับเอาว่าเราจะใส่เขี้ยวอันตัวนี้เป็นเขี้ยวข้างบนนะครับ เป็นเขี้ยวบน ส่วนตัวเล็กนี่จะเป็นเขี้ยวด้านล่างนะครับ ก็เรียงลำดับไปนะครับ อันเล็กก็จะเข้าเป็นอันกลาง ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นเขี้ยวคู่หน้า อันนี้ก็เป็นฟันนะครับ อันนี้ก็จะปั้นเป็นเล็กๆเล็กไว้ ทิ้งไว้แห้งนะครับหนึ่งคืนหรือว่า1วันก็ได้นะครับ ให้แห้งก่อน ถึงจะทำง่าย ต่อไปแล้วก็จะมาติดเขี้ยวกันนะครับ คือวิธีติดเขี้ยวนี่ก็ เนี่ยตรงนี้เราก็จะทาเอาปูนที่เราปั้นนี่นะฮะมา ทากาวก่อนนะครับ กาวก็คือเป็นน้ำยาแทนปูนขาวนั่นเองนะครับ เพื่อจะทำให้ปูนที่เราปั้นนี่เหนียวขึ้น แล้วก็ทาติดไว้ก่อน นี่ครับ แล้วก็เอาปูนที่เราปั้นนี่นะครับแปะเข้าไป แล้วก็แปะเขี้ยวลงไปนะครับ ให้ติดอย่างนี้แล้วก็ใช้ปูนที่ เราปั้นนี่นะครับ แล้วนำมาติด เนี่ยนำมา ติดแล้วก็ใช้นิ้วเรา ลูบๆให้เนียนๆนะครับ เนี่ย นี่ครับ ก็ทิ้งมาอย่างนี้ให้แห้งก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาติดอีกข้างนะ ตรงนี้มันมีเศษปูนที่ ไอ้นั่นออกมาเราก็ใช้มีดนะทำความสะอาดหรือว่าเขี่ยๆให้เรียบก่อนนะครับ ปาดๆให้เรียบ แล้วก็ใช้น้ำยาแทนปูนขาวหรือว่ากาวเนี่ย ทา ซึ่งเราก็แต่งก่อนนะครับ นี่ครับ เราก็ใช้ปูนนี่นะครับ ติดเข้าไป นี่ครับ แล้วก็ใช้เขี้ยวที่เราเตรียมไว้นี่แปะเข้าไป แล้วก็ใช้มือ จับบีบให้แน่นๆนะครับ แล้วก็แต่งให้ตรงกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้มือนี่ครับลูบๆให้เกลี้ยงๆเนียนๆนะครับ นี่ครับ นี่ก็แปะไว้ ให้มันแข็งตัวซะก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแต่งอีกที ต่อไปแล้วก็จะทำเขี้ยวข้างล่างนะครับ แล้วก็ตรงกลาง ซึ่ง เขี้ยวนี้ก็ทำให้ ด้านหน้านี่เขี้ยวด้านหน้านี่ใหญ่กว่าด้านหลังนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้กาวหรือว่าน้ำยาแทนปูนขาวทาลงไปก่อนนะครับ คือตรงไหนที่มันไม่เรียบหรือว่ามัน ยังมี เศษปูนที่ดุ้งๆออกมานี่ก็เราก็เอามีดเฉือนๆทิ้งก่อนนะครับ แล้วเราค่อยทากาวซ้ำอีกทีนะครับ ครับเราก็ใช้น้ำยาทาลงไปแล้วก็ใช้ปูนแปะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำเขี้ยวที่เราเตรียมไว้มาติด แล้วก็ติด พร้อมกันทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ เล็งดูว่ามันเท่ากันหรือเปล่าไม่โยกซ้ายโยกขวา แล้วก็ปล่อยนะ ก็ พอมันตรงแล้วเราก็ใช้ปูนนี่นะครับ ใช้มือ ปาดให้เรียบๆ แต่งให้เข้ากันนะแต่งให้ ดู ให้เข้ากัน แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ อย่าเพิ่งไปขยับอะไรมันมากมายนะครับตอนนี้ ก็ปล่อยๆไปก่อน ซึ่งขั้นตอนก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าต้อง ให้ปูนแห้งก่อน งั้นถ้าไปโดนนี่ก็จะหลุดนะครับตอนนี้ยังไม่แห้ง แต่ถ้าตอนแห้งแล้วนี่ก็จะแข็ง แข็งมากครับ นี่ก็เป็นการติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดทั้งฟันเล็กแล้วก็เขี้ยว ซึ่งเวลาใช้ในการติดนี่ก็1 วันนะครับ ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะหน่อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอามาให้ดูกันว่าการติดเขี้ยวพญานาคนี่ทำยังไง ทุกๆตัวผมก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ใช้เขี้ยวสำเร็จนะฮะก็จะปั้นเอง เพราะว่าการซื้อนี่ก็มันราคาแพงนะ แล้วก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก ก็เลยต้องปั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันแต่เพียงแค่นี้ครับ